พ่อ
เข้าสุงวดผมเข้าสุงวดอยู่แต่ว่าบ่งวดนี้ ได้สิบอก
จ้า ค่ะแม่วันที่20วันเกิดพระอาจารย์เด้อจ้า20เดือนหน้าจ้าจ้าจ้า
เดือนใดเดือนสิงหาบ่แม่นบ่
เดือนหน้าจ้าสิงหาค่ะ
ปาด
เดือนสิงหา
มันโดนอยู่เด่น
แต่ว่าเป็นเดือนหน้านี่บ่
บ่ค่ะ เป็นเดือน
เอาบ่
อันเดือนหน้ามันสิเป็น
เดือนหน้าเดือนพฤศจิอันนั้น
อันราชการอันนี้เด้เพิ่น
เกตูเว้าผิดบ่เออเอาสิงหาพุ่นเด้อบ่
เดือนนี้เดือนหยังเองวะ
โอ้
20สิงหา
ข่อยเห็นในคลิปเจ้าอยู่
เห็นในคลิปเจ้าอยู่
ข่อยเห็นในคลิปเจ๊ตู่โอ้ข่อยเห็นตัวจริงแล้ว
โอ้ตัวจริง
ผมก็เห็นตัวจริง
ข่อยเห็นแล้วบาดนี้
ขอบคุณหลายๆแม่อย่าลืมติดตามนะแม่เด้อ
อันติดตามถึงได้ของเจ้าอีหยัง เข้าศูนย์
อันนี้แม่ ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์เพิ่นนั่นน่ะหมู่ว่าเออมือนั่นน่ะ504เต็มๆเลยเอาตัวใดก็พ่อ พ่อตัวใดก็ที่ว่าอันน่ะ
เห็นเราไลฟ์สดวันที่1อยู่
จ้านั่นละนั่นละไลฟ์สดวันที่1
เออว่ะ
504
73 73ก็75เด้องวด
อันนี้งวดนี้เห็นบ่พ่อ
แม่นวันนี้
วันที่เท่าใดพ่อนั่นเขาเขียน
73 ก็75งวดสิมาวันที่1 1หยังนี่
วันที่ 1กรกฎา
1กรกฎาคมบ่ นี่ล่ะ
จ้ะ2567เนาะค่ะเนาะ
แม่
73กับ7หยังก็พ่อ
73ก็75ครับผมเน้นเด็กลางเด้อตัวนี้เด้อเป็นเด็กลาง
7 เป็นเลขราง73กับ75
แมน ข้างบน23กับ26
ข้างบน23กับ26
ครับผมเน้นเอา
คุณพ่อได้สูงวดบ่จ้าเนี่ย
เลขสี่ตัวก็มีมันกับเขาอยู่ครับผมเขาสุงวดเขามาสุงวดแล้วแต่จริงแล้วผมบ่เล่นใต้ดินผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ มันก็ได้งวดละ2ใบงวดละ2ใบ3ใบอยู่ครับงวดละ
คือว่าคุณพ่อนี่เล่นตั้งแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
แม่นซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้บ่เล่นใต้ดินครับบ่เล่นใต้ดิน
เออดีแล้วดีแล้วพ่อดีแล้ว
ซื้อใต้บ่ซื้อใต้ดิน
สนับสนุนรัฐบาลเนาะ คุณพ่อเฮ็ดอีหยังอยู่วัดพระอาจารย์ต้อมนี่จ้ะ
บ่ซื้อใต้ดิน
ขายหยัง
เขามาขายของครับมาขายน้ำ
โอ้ขายน้ำเอา
ขายน้ำไอ้น้ำเฉาก๊วยเฮาสิ
โอ้น้ำเฉาก๊วยเอาผู้ใดอยากกินเย็นๆก็สามารถมา
แม่นต่างมาเด่นมานำเพื่อนนำ
แวะพ่อเราได้เนาะขายอยู่นี่ซุมื้อบ่พ่อ
แม่นครับต้องมาเสมออยู่จากเช้าฮอดเที่ยง
หรือว่าผู้ใดอยากจะทำโรงทานก็ติดต่อได้ที่
แม่นครับ แม่น
เบอร์โทรพ่อ
เบอร์โทรครับผม 087ครับ
เบอร์โทรติดต่อโรงทาน 087
0874352150ครับผม
4352150ผู้ใดอยากจะเฮ็ดโรงทานน้ำเฉาก๊วยเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้คุณพ่อเราสิติดต่อเจ๊ตู่มาถ่ายคลิปให้อย่างดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็สามารถติดต่อเราได้
ห้าเดียวมันได้เฮ็ดนำครับผม
หรือว่าติดต่อผ่านเจ๊ตู่ก็ได้
ครับผม
ผู้ใดอยากได้โรงทานน้ำเฉาก๊วย หรือว่าผู้ใดอยากได้โรงทานลอตเตอรี่ก็มีหม่องติดต่อ
มีนะ มืออื่นครับผมนี่ขนาว
รางวัลที่1ที่2ที่3มีหมดแต่ว่าเจ๊ตู่ได้แต่รางวัลที่6 ตัวใดก็พ่อเอาไหมเอาไหม
73กับ75ครับผมเลขกลาง
เลขล่าง73กับ 75
เลขบนเป็น 23กับ26ครับผม ข้างบนเด้อ
23กับ 26
ครับผมเอาลองเบิ่ง ห้างเทียมหมันแต่ว่าผมก็มาสูงกว่าอยู่ดอกแต่ว่ามันหังมันหังส่วนมากมันจะออกเป็นใต้ดินซะ มันมาแต่เลขรางนี่ล่ะ
มันหมานตารางเนาะพ่อเนาะ
คันขึ้นข้างบนมามันบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้ทั้งหกตัวคันได้หกตัวก็สิใครอยู่
คือคุณพ่อเราเล่นแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้มันบ่เขามันนั่นเขาก็สองตัวสามตัวหลังเนี่ย
มันจะไปตั้งแต่อันสองโตหลังของรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
คุณพ่อเราบันซื้อมันพันได้ตั้งแต่อัน ไอ้แนวเล่าได้ตั้งแต่สองตัวหลังรางวัลที่หนึ่งมันเลยบ่เป็นเงินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้าแต่ว่าคันได้สองตัวท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวนี่ก็คือเป็นเงินเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นแม่นครับก็พอได้อยู่
งวดนี้ก็ล่างก็คือ73กับ
75
73กับ75
แม่น
แล้วก็คันเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือ ข้างบนก็คือ
23
23กับ26
ลองเบิ่งครับผม
ลองเบิ่ง
สำหรับผู้อยากเสี่ยงโชคใต้ดิน สำหรับผมบ่ได้ใต้ดินสนอก
บ่ละ ใต้ดินเขาเจ้ากับบ่เล่นคือกัน เพราะว่าเขาเจ้าซื้อตั้งแต่อันลอตเตอรี่จ้าส่วนมาก เพราะว่า เขาเจ้าเล่นแต่ลอตเตอรี่กันซุมื้อนี่พี่น้อง FC ก็ได้เอ้าคันผู้ใดอยากจะ
นะครับเด้อ
จ้าผู้ใดอยากจะมาอุดหนุนน้ำเฉาก๊วยของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะเพิ่น หรือว่าอยากจะเฮ็ดโรงทานเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้าสามารถติดต่อพ่อได้หรือว่าติดต่อทางเจ๊ตู่ก็ได้ เพราะว่าวันเสาร์นี่ก็จะมีโรงทานของสายบุญทางกรุงเทพฯ มาเหมือนกันเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะจ้ะเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับผมครับ
จ้ะ